มาต่อกันที่อีกหนึ่งบรรยากาศงานเปิดตัวภาพยนตร์รอบสื่อมวลชนค่ะ นั่นคือภาพยนตร์เรื่องรักเจ็ดปีดีเจ็ดหนค่ะ ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของค่าย จี ที เอช นำแสดงโดยคริสหอวัง ซันนี่เมธานนท์ นูนา และก็อีกมากมายค่ะ เปิดตัวรอบสื่อมวลชนกันไปแล้วค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องยิ่งใหญ่แห่งปีในวาระฉลองครบรอบ เจ็ด ปีของค่ายหนัง จี ที เอช ซึ่งก็คือภาพยนตร์เรื่องรักเจ็ดปีดีเจ็ดหนฝีมือการกำกับของสามผู้กำกับสามรุ่นสามสไตล์ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดของ จี ที เอช อย่างเก้งจิระ ปิ๊งอดิศร ก๊อฟปวิน และนำแสดงโดย เจ็ด บทบาท เจ็ด นักแสดง ได้แก่นิชคุณ คริสหอวัง ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ ปันปันสุทัตตา ก้าวจิรายุ สุขวัญบุญกุล และสาวโอปอปานิสลา ซึ่งภายในงานนี้ค่ะก็มีเหล่าทัพนักแสดงชื่อดังจากค่าย จี ที เอช มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ไม่ว่าจะเป็นสาวเต้ยจรินพร เต๋อฉันทวิทย์ที่ควงคู่มากับพีคภัทรศยา ก้อยรัชวิน พลอยเชอร์มาน พีทพัชระ แพตตี้อังสุมาลิน แจ็คแฟนฉัน และอีกมากมาย พร้อมกันนี้ค่ะก็ยังมีนักร้องสาวเสียงดีอย่างดาเอนโดฟิน มาร่วมร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ได้ฟังกันแบบสดๆอีกด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะก็คือเหล่าบรรดาแฟนคลับของนักแสดงแต่ละคนที่มาเยอะที่สุดก็คงจะต้องยกให้กับแฟนคลับของหนุ่มหล่อนิชคุณที่ตามมาให้กำลังใจกันอย่างคับคั่งจริงๆค่ะ เตรียมพบกับภาพยนตร์ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้กับภาพยนตร์เรื่องรักเจ็ดปีดีเจ็ดหนพร้อมกันได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ใช้พับบิกแบบนี้ใครๆก็ดูได้ดิ
ก็ใช่ไง
ก็ไม่อยากให้คนอื่นเห็นน่ะ
หมื่นแล้วเว้ย
มิวกดเองอะพี่ป่วน
ทำไมอะมิว
ก็ไหนว่าทำให้มิวคนเดียวไง
คนอื่นเขาก็ชอบมันทั้งนั้นเลยนะ
นี่แค่ให้หมื่นวิวมากกว่ามิวอีกเหรอ
เลือกได้ยังไงไปอยู่กับไฮโซหน้าหม้อหรือนักร้องเสลอนั่น
ก็ถ้าคนเก่ามัน work จะมีคนใหม่ทำไม
จอนเป็นไงบ้างอะ
จอนเธอยังไม่ได้บอกเลยว่าเธอจะกลับไปเล่นหนังเรื่องซียูด้วยกันปะ
สร้างไปใครมันจะดูวะภาคแรกมันเจ็ดปีมาแล้วไม่มีใครจำได้หรอก
ฉันขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะจอนหนังเรื่องนี้มันเป็นโอกาสสุดท้ายของฉันแล้วฉันอยากกลับมาดังอีกครั้ง นี่ถามจริงวันที่คุณวิ่งชนฉันอะคุณมองอะไรอยู่เหรอ
หน้าที่ของเราก็คือมองพื้นถนนเจ็ดฟุตข้างหน้าเนี่ยแล้วก็แค่วิ่งผ่านไปเท่านั้น
คุณคิดว่าฉันวิ่งมาราธอนได้ไหม
ทำไมไม่ลองดูล่ะครับ
ที่มีคนเขาเห็นเจ๊กับเด็กนักวิ่งทุกวันจริงใช่ไหม
ฉันเลิกดีกว่าฉันก็แค่อยากวิ่งแต่ไม่อยากเหนื่อยอะ
แล้วแต่คุณนะ ถ้าคุณอยากวิ่งอะคุณวิ่งกิโลเดียวก็พอแต่ถ้าคุณอยากพบชีวิตใหม่แล้วก็ คุณค่อยมาวิ่งมาราธอน
พี่ไม่มีมิวคนเดียวไม่เป็นอะไรหรอกมีคนรักพี่อีกเป็นหมื่นเป็นแสนคนในนั้นอะ
หนังเรื่องนี้ทำให้ผมรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง ผมรักเขามาก
คุณคงไม่อยากคบฉันเพื่อมีเรื่องเสียใจใช่ไหม
แล้วตอนนี้ คุณเสียใจหรือยังล่ะ